ได้เลยพี่น้องมื้อนี้กินกุ้งต่อพี่น้องบ่บ่
สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ
บ่ต้องปอกเปลือกพี่น้อง อืม
Channel อีกแล้วพี่น้อง
ด่าคือมาขโมยคือเขามาเดี๋ยวแม่แกะให้
อืมพี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บบ่ต้องแกะเปลือกออกพี่น้องแกะเปลือกออกบ่แซ่บกุ้งนี่เบิ่งเบิ่งนี่สิกินให้เบิ่งนี่นี่
เอาสมองหมู
อืม
กินกิน
ขี้มันปะน่ะ
มันมันลูก
มัน
แต่บอกพี่จวนกินเยอะ
เบิ่งเห็ดนางฟ้าพี่น้องเบิ่งเห็ดนางฟ้าหนึ่งนี่พี่น้องจ้ำแจ่วนี่ซีฟู้ดพี่น้องอืม
ๆอืมมาเถอะ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ซีฟู้ดอย่างซีฟู้ดมัน
อยู่จังหวัดใดอำเภอใดรับชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันต้องมันต้องสั่งเอาใน TikTok มัน
แม่ไม่กินเลย
ซีฟู้ดที่มาเอา
เออหัวหัวบักหลานเนี่ยให้ไอเทียนไอเคียนเกนเอาแก้วมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันมือกับยามเลยเลยพี่
ไม่ใช่ปักปลายโอ้
บ่มีเงินติดต่อจะไปไปเรียนกับเขาเวทโหดบ่
ที่จะแล้วคือเองไปหลินมา
สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐนี่นะพี่น้อง
แล้ว
ไข่มันไปชื่อเป๊ปซี่ไปได้กินนะเป๊ปซี่
มาว่าอืมจริงแล้วมันคืออยากไปหลิน
โอ้โหน่ากินจังเลยพี่น้องเลยนี่
ใช่ปะ
ผู้น้อยนี่กินกินดีได้ผู้น้อยนี่แซ่บบ่พี่น้อยยังไงสวัสดีครับก่อน
มันแบบ
สวัสดีครับ
เหนือมันหวาน
เจอกับเบาเคียนชาแนลพี่น้อง
เจอกับน้องว่าเซอร์สเนล
อืมกินกินให้สมอยาก
อยากกินกุ้งก็ว่า
โลนึงอะ
แล้วว่ายังฟังดีกว่า
แม่
อืม
ก็มักกินแต่อันนี้มันมาแซ่บ
นิสัยไม่ดีแล้วหนึ่ง
เออบ่มักกินหาง
เออ
ล่าสุดมันหวาน
หวานจัง
เขาไม่ได้ล้างผักมัน
มันคือแกะหยาดไปชู
ตัวแกะเปลือก
กินมองเบื่อกันดี
อย่าไปให้มันเปื้อนโต๊ะ
ไอ้จนตายคอย
อะไรในเมื่อเราแอมอยู่
เออโดนตาน้องนั่นน่ะ
แกะข้าว
ใช่ปะ
แซ่บปะมือกลองก็อยากทำได้นี่
เอาบ่
เอาโลด
เอาละอันเถอะนะมาเอาเงียบกันบ่ะ
หัวนะสาว
พ่ออย่าถามนะอย่ามัวติดตายกินมากินน้ำกันก่อน
ไอ้แบงกิน
ร้านมึงอืม
เบิกมันกิน
มันกินแต่
ลูกอีพีบะ
กบรัน
อะไรมันบ่กินซ้ำลูกอีเดือกินเอง
กินเปลือกอันหนึ่งอันนั้น
หัวมันเป็นไรกู
อ่าเขาหักมึงเขาบอกเขากินหัวเนี่ยฉลาด
แล้วคือปึกเฮาก็มาเนี่ย
ฉลาด เวลาจะกินอย่างนี้เวลาต้องแกะอันนี้ออกก่อนเนี่ยนี่แกะนี่ออก
โดนๆได้กินทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่เทียนทำไมไม่กินหางมัน
เดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้อง
ไม่ชอบ
อ้าวจุ๊บ
ไม่ชอบเดือนหนึ่งชอบไหม
จุ๊บมันมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่ปะ
มันมันแฉบเพี้ยนเอาหัวให้น้อง
ผม ผม
ผมอืมที่เหลือให้ไอ้เคียนกินมาเนี่ย
บอก
ใส่นี่ลูกใส่นี่ใส่นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอามา
ตำเองพี่น้อง
ดึงนี่มันออกนี่
อืมตำเอง
เด็
เผ็ด
เออ
มึงก็ยิงหยาดกูนี่
ไอ้
มันแพงเอื่อยมันยันเอื่อยมันไม่ได้กินตัวมันเลย
เอา มากินแล้ว
เอา
กินชมอย่างเลย
ไปได้
กินได้หลายบ่ล่ะ
ได้ที่ช่วยใช้ดึงให้เช็ดมือลูกลูกเปื่อยมาแล้วแก้ว
เบื่ออ่ะกินอย่างนั้นอยากเกิด
เออ
กินนี่มันก็บอกเอิญกูได้ปะ
บ้า
อ่าต้องหอกอ้วนกินดิบเด้อ
อิ่มยัง
แล้ว
โอ้ย กินผสมอยากเลย
เก็บป่ะนี่
มือแรงกินอีกบ่บอ
อ่า
เช็ดมือเช็ดปากเก็บป่ะนี่พวกเราเอ็มแล้วเก็บ
มือแรงมือแรงกินอีกบ่อืม
ข้าจะเก็บชูกูจะกิน
บ้า
อืมไม่กินอะไร
มันยังกินเยอะบอกเขาจะเก็บบอแล้ว
เอามือแรงกินไหมน้ำอะ
เออเอาแกะมาลูก
เดี๋ยวนี้มันมาหูจัก
แกะมาแม่กินอ่ะ
แม่ไม่เจ็บตรงนี้
เอาเช็ดเอาเช็ดออกให้หมดตัวเปล่า
แซ่บบ่เบานะ
โอ้ยสุดยอด เลิกกินซอยจุ กินกุ้งต่อเฮา
อืมกินได้จักโตแล้วลูก
ได้ทุกโตนิดเดียวเอง
กินอีกวะ
ฮอดฮอดจะพานบ่บ่จะเพชรอยู่หรือบ่ฮอด
พอแล้ว
เลย
เลย
เลยสะพาน
ไปแล้วป่ะ?